ครับ โอ้โหดูแรง <laughs> ปรากฏจอลุงเดียนะครับทีมตั้งบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม ดูแรงครับผม ขนาดกรง เอออยู่นี่ก่อนนะจ้างทำบ้านให้น้องนะ ฮะ เออเล่นอยู่นี่ก่อน เอ๊ะยัง อืม เอีย
ตะปู
ไปเอาแล้วไปเอาที่นู่นมายัง
ยัง
ในถุงนั้นไปเอามา
เอาเอาอันนั้นมาด้วยนะ บอกท่านนี่
นี่ครับก็มาจังตำบ้านน้องแล้วนะครับ เอฟซีก็น่ารู้นะจังดีนะ นี่ครับ เอาตาปูสองสัก สามสิบบาทเนาะ แล้วก็ตาปูนิ้วเนาะ ตะปูนิ้ว นิ้วครึ่งเนาะ อ่า เอาตะปูสองกับตะปูนิ้วครึ่งเนาะ เอา เอานิ้วครึ่งมาทั้งหมดทั้งนั้นเนาะ โอเคครับ ครับผม นี่เอาดีๆมาอยู่ตรงนี้ก่อนครับผม เฮ้ค่ะช่าง ช่างไม่ได้ทำงานดี ไหนอะ มันต้องมี มันต้องมีสิ โจ มันต้องมีสิ โอ้กลับดูลมมั่วกุด ไปแล้ว
ลูกน้องก็ได้ ทำบ้านเรียบร้อยให้น้องบุญรอดค่ะ
แล้ว ขาวมากก็ ก้นผี
อ่ะเดี๋ยวพิจารณาก่อนอันนี้ตะปูนิ้วหรือตะปูอะไรประมาณไหนได้ไหม
ไม้ให้ ต้นไม้นะ กำลังต่อสู้กับหัวหน้าสร้างอยู่นะคะเพิ่นก็ขายค่ะเป็นให้เฮ็ด
คืนรุ่นรุ่นนี้
เฮ็ดให้เฮ็ดรถเอออันใดที่ที่ใส่
นิ้วครึ่งบ่นั่น เอาซ้ำๆนี่เนาะ
ใส่ได้เลย
อ่าโอเคครับ
เลยบ่หวงเครื่องมือก็ได้
เดี๋ยวจะผิดพลาด
ช่วยกันทำบ้านนะคะ ช่วยให้น้องหมามีบ้านนะคะ คือ ให้ให้เฮ็ดให้ กันกันฝนกันหน้าหนาวนํนะ หน้าหนาวให้เขาอยู่ นอนในบ้านได้ บ่ต้องไป หลีไปหมกอยู่นะ
อืม
บ่ต้องไป
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปซื้อตาปูก่อน
ไปส่ง
ไปซื้อตาก่อน
ไปทำบ้านแบบโลกได้
นี่ตัดตอนนี้อ่ะ
ตามเดี๋ยวไปเรียน
อืมโอ้
สวัสดีค่ะ
เจอรี่มาดูบ้านของลูก
เชอรี่กับหัวเลยเขาทำฉันทำบ้านให้ให้ลูกเธอนะเชอรี่
ชายบุญรอดด้วยนะ อืม ดูเจอรี่ก็มาดู
บุญรอด สิ ดีใจสันใดจะเห็นหน้าลูกค่ะ
อืม เจอรี่มาดูบ้านให้ลูกก็เจอรี่อืม
นี่เสียมบ่
เสียมบ่
เออ ก็คุณเอาไปเอาเสาหน่อยไม่
ไม่จัง จอบเอาบ่จอบ
เราก็ได้เคลียร์เคลียร์ให้หน่อย
ได้ได้
เคลียร์ลงถึงพื้นไม่ไม่น่าสามเลยที่ที่ตรงนั้นเนี่ย แล้วจะเอาไปเคาะออกเองหรอกเคลียร์ให้เคลียร์ที่ออกอยู่ลึกแค่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวไปเอาบุญรอดมาแล้วนะครับผม ทำบ้านเสร็จก็ไปรับน้องบุญรอดมานะครับผมนะ
ไอ้ข้ามันเก็บบ่ได้หรอกมันเนี่ย มันเฮ็ดเอาบ่ได้ไปนั่น แต่หลังเฮ็ดบ่ได้มันสิหักถิ่มมันแห้ง ตีนี่ผู้ประกอบมันเพียงหมดเลย พอคนว่าหักมันยังจะเถียงอยู่
เดี๋ยวกันนะบุญรอดนะทำบ้านให้ เออเจอรี่นะทำบ้านให้บุญรอดก่อนนะ
อันนี้มันเลี้ยงได้อยู่ แต่คนว่าหักมันดันบ่หัก
ดูกับมีน้ำมีนวลขึ้นเยอะครับ
เขาสิกวนประสาท
อืมเดี๋ยวกันนะ
ถ้ามันบ่ได้เฮ็ดแล้วง่ายๆเด้นี่มันบ่แล้วง่ายเด้นี่
ทำบ้านให้ลูกก่อนนะ
เจ้าเบิ่งแล้วบ่มันมีแต่ขั้นตอน
ทำบ้านให้ลูกก่อนนะให้นะ
ผู้เจ้ามาแอบผู้เจ้ามานั่น
เออ นะ
โอ้ปืนลงนี่บ่บ่บ่ได้
นี่กับไม้ปูครับ
ผู้น้อยขอเขาเดียว
ปูครับผม
ตะปูเนี่ยมันตะปูอีหยังของยาวตะปูยิ่งเอาตัวตะปูสอง
บุญรอดมาดู
บ่แม่น
<laughs> หืม
ตัวตะปูปืนล่มบ่เป็นตะปูปืนล่ม
ทำบ้านให้ลูกชายนะ
ตะปูสองก็สิยาวเกิน
อืม
ผู้สองเกิน ผู้นี่มันหักได้
นี่ เดี๋ยวจะปักป่าดีๆไปว่ายน้ำเนาะ ถึงเวลาแล้วดีๆไปขุดรูเบอร์เรอเลย แป๊บเดียวอืม
แล้วเราก็จะว่าให้มั่งเอานั่นมันจะได้สองเสา
นี่ บนรถมานั่งใจครับผมมาดูปูนะครับ
สองเท่า
ทำบ้านให้ลูกชาย
บ่หน่อย
ลูกชายจะกลับมาแล้ว เอ้ยนอนก่อนเนี่ยนะ พอดีเลยได้อันนี้เป็นฐาน นี่ครับ เดี๋ยวเย็นๆนะครับจะไปดูบนบนรถกับปานางนะ เดี๋ยวรวมๆครับผมเดี๋ยวจะ ภารกิจที่บ้านก่อนครับผม แล้วก็จะไปดูบนรถกัน ไม่ไกลครับผมเมืองสิบโล ขี่รถแป๊บเดียว นะครับ นี่เจอรี่มาดูให้กำลังใจ แป๊บนะเจอรี่นะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมให้กดตามโฆษณานะครับผม เดี๋ยวเสร็จก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม ฝากติดตาม ช่องโรงเรียนทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวพาดีดีไปว่ายน้ำก่อน ถึงเวลาดีๆแล้วโวยวาย สวัสดีครับผม